อสไออุ้ยกันอีกแล้วนะทุกคนวันและวันนี้เราจะมา สอน เอ้ยวันนี้เราจะมาดูว่า Brookhaven มีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างหรือว่ามีการอัปเดตอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน มาเดี๋ยวเราจะไปดูอย่างแรกกันเลย เดี๋ยวเราขอขี่รถไปนะ เราห่างหายไปนานมากหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลา ระยะเวลาประมาณสองสัปดาห์นะ อันดับแรกก็คือโรงหนังนะ นี่อันนี้โรงหนังโรงหนังก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเดี๋ยวเราไปทัวร์กัน โอ้ยพิซซ่าจะสลับที่ปะหรือว่ามีตัวนี้เข้ามาเพิ่มน่าจะใช่นะทุกคนตัวนี้เข้ามาเพิ่มไหมเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ย น่าจะเข้ามาเพิ่มแล้วก็มี เอ่อมัน เขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดู มันคือเหมือนราเมงอะมาม่าราเมงเนี่ย เดี๋ยวนี้มี แล้วก็มีพวกชุดเอ้ยไม่ใช่สิ เหมือน มีชั้นสองแล้วก็เพิ่มของมาใหม่อันนี้จะจะเป็นที่สำหรับนักเรียนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูชั้นสอง อ๋อนี่เป็นห้องฟิตเนสใช่ไหมฟิตเนส น่าจะฟิตเนสแหละเขาน่าจะ อันนี้คืออะไรก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปดู อ๋อนี่ที่ประชุมไหมน่าจะที่ประชุม แล้วก็ตรงนี้คืออะไร อ๋ออ่านข่าว แบบว่าอ่านข่าวอะไรอย่างนี้อ๋อ <coughs> อันนี้คือห้องน้ำ คิดว่าน่าจะไม่ใช่ห้องน้ำมันคือ แสบหูได้ยินปะ เออ โคตรแสบหูแป๊บนึง อีกรอบนึงนะ มันคืออะไรเมื่อกี้ได้ยินไหม อันนี้น่าจะเป็นร้านเสื้อผ้า อันนี้น่าจะเป็น มันคืออะไรไม่รู้อะ อันนี้คือ คืออะไรสามารถอ๋อ ที่เต้นไว้เต้น เดี๋ยวเราลงไปแค่นี้แหละโอ้นี่ มีนี่ด้วย ร้องเพลง โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันเลยดีกว่า ไป เดี๋ยวเราไปทัวร์กันต่อ ร้านอาหารก็ปกติ แล้วก็ แล้วก็ร้านทำผมก็ปกติ แล้วก็ผับบีฟ ร้านเกมก็ปกติ อืม โรงพยาบาลก็ปกตินะ อืม ปกติ ปกติ ที่อื่นก็ อ๋อ โรงเรียนก็ปกติเหมือนเดิม ปกติหมดเลยทุกอย่าง สระว่ายน้ำก็ปกติ แบงก์ก็ปกติ อ๋อ นี่โรงแรม ลืมบอก โรงแรมเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่นี่ทุกคนเห็นปะ เห็นไหม คือมันจะเป็นสองชั้นปกติมันจะเป็นเรียงแบบเนี้ย ขาวอย่างเงี้ย เป็นแถบอย่างนี้เลย อันเนี้ยก็ยังไม่ได้ตั้งอยู่ตรงนี้นะ ตรงสนามบินน่ะ มันจะหันไปอีกทีหนึ่ง มันเขาอัปเดตใหม่ นี่ เห็นไหม อะไรอ่ะ มันอ่านว่าอะไรจำชื่อไม่ได้ เนี่ยเขามีสระน้ำให้ด้วย เห็นไหม เนี่ย สระน้ำ อันนี้เกมนะ เกมก็ประมาณเนี้ย อืม โนทู แล้วก็เนี่ย เฮ้ย ป้ายรถเมล์มันเปลี่ยนใช่ปะ มันเหมือนมันเปลี่ยนรูปอะ เห็นไหม เนี่ย มันป้ายรถเมล์มันเปลี่ยนรูปเมื่อกี้ อืม รถไฟ ไฟฟ้า ไฟฟ้า รถไฟฟ้า ก็ใครอะ รถไฟฟ้าก็ปกติเนาะ อืม ใครมาทำอะไรไว้ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แคทเดอร์ทุกคน สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย